สวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนสีลมนะครับ ตอนนี้สีลมก็ปิดถนนให้เล่นสงกรานต์แล้วนะครับ นักท่องเที่ยวทยอยกันมาเยอะมากนะครับมากันเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะมากเลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ ทางกทมได้ปิดถนนทั้งสองฝั่งนะครับถนนสีลมนะครับ ให้นักท่องเที่ยวเล่นน้ำสงกรานต์กันนะครับ ที่ถนนสีลมนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เริ่มปิดตั้งแต่ 12 นาฬิกาครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวมากันเยอะเลยนะครับ เริ่มแล้วนะครับ สงกรานต์ถนนสีลมนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากๆเลยครับ สุดๆเลยครับประเทศไทยนะครับ ปีนี้จัดสงกรานต์หลายที่นะครับ เยอะมากๆเลยนะครับ สงกรานต์รอคอยนะครับ บรรยากาศเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับถนนสีลมนะครับ เยอะจริงๆนะครับ กำลังทยอยมาเรื่อยๆนะครับ เยอะสุดๆเลยครับถนนสีลมนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ บรรยากาศเล่นน้ำสงกรานต์ที่ถนนสีลมนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะเลยครับทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับ นี่นะครับบรรยากาศสดๆเลยครับ ที่ถนนสีลมนะครับ เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับเล่นน้ำสงกรานต์นะครับ สุดๆเลยครับ สงกรานต์ที่ถนนสีลมนะครับ เยอะมากๆเลยครับ สุดๆจริงนะครับ ประเทศไทยทำได้ทุกอย่างครับ นี่แหละครับสิ่งที่นักท่องเที่ยวชอบมาประเทศไทยนะครับมีทุกสิ่งนะครับ สุดครับ สุดๆเลยครับประเทศไทยนะครับ บรรยากาศสดๆเลยครับ สนุกสนานกันเต็มเลยนะครับ ถนนสีลมนะครับมาได้นะครับจนถึงวันที่15นะครับ บรรยากาศสดๆเลยครับ สงกรานต์ถนนสีลมนะครับ เต็มที่เลยครับประเทศไทยนะครับ